สวัสดีผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาตีมังกรสัปดาห์ที่ห้านะครับ อ่า ตีเป็นสามดาวนะครับผม ทีมที่ผมเตรียมมาก็จะมี Fairy Queen อินุน้ำ อินุไฟนะครับ แล้วก็ โทเทมลม Cowgirl ไป ทำไมผมถึงต้องเอา อ่า โทเทมลมมาด้วยนั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวก็รู้เองครับ เพราะว่ามังกรในสัปดาห์ที่ห้านี้มันจะติดระเบิดอัตโนมัติใส่เรานะผม อ่ะ บินมาละ โคตรเท่เลย อันนี้ผมขออนุญาตกดมือนะครับ ถ้าแบบว่าให้บอทมันเล่นมันบอทมัน เล่นมั่วซั่ว <laughs> บอทมันเล่นมั่วซั่วนะผม ไป นี่ฮะ ระเบิดมันก็ติดแล้วนะผม ให้โทเทมล้างออกครับ นี่ เนี่ยฮะ สาเหตุที่เอาโทเทมมาด้วยเนาะ ให้มันล้างออกนะครับ อื้อหือ ตีต่อไปครับ ถึงแม้ว่าจะมี buff ต้านทานแต่ว่าระเบิดก็จะติดได้เหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างโกงเลยนะ skill ติดตัวนี้นะ ทุกครั้งที่ศัตรูได้รับ turn ถึงสี่ครั้งนะครับ จะฝังระเบิดสาม turn นะครับ ไว้ที่เป้าหมายตัวนั้นนะครับ และเอฟเฟกต์นี้จะไม่สนเอฟเฟกต์คุ้มกันด้วย นั่นแหละครับ สาเหตุที่มี buff ปีกแล้วทำไม มันถึงยัง จะติดตั้งได้อีกนะครับ ผมระเบิดเนาะ โทเทมล้างระเบิด อ้าวไม่ล้างระเบิดสักตัวเลย ล้างระเบิดให้อีนูฮะ ตีไป ฟึบฟึบ ก็ control ไปแบบนี้เรื่อยๆเนาะ เนี่ยเห็นไหม ตายไปแล้ว ตายไปแล้วนะผม ชึบ อื้อหือ ตีทะลุดี เรียบร้อย ตายไปอีกลายหนึ่ง แต่ว่าแค่นี้เราก็น่าจะชนะแล้วแหละ เออ อินูน้ำก็ตีฟรีนะฮะ ไป เรียบร้อยครับผม ผ่านแล้วครับ มังกร อ่า สัปดาห์ที่ห้าเนาะ สัปดาห์สุดท้ายเนี่ย ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ารู้ อ่า เดี๋ยวถ้ารู้ว่าแบบว่าสัปดาห์หน้าเป็นแบบ skill แบบไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนลงอีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบายจ้า